ดีวัน ปีนี้ว่าไงดีวัน
อ๋ออ้าวสวัสดีครับ พอดีเพิ่งได้มานะฮะ อ้าวช่องไหนเนี่ย
<laughs> เฮ้ย
เฮ้ย
จำกันไม่ได้เลยเหรอ นานแล้วจำกันไม่ได้เลย
คุณไม่ให้ค่าตัวผม คุณต้องมีดิ จะทำอะไรเนี่ย ผมผม เฮ้ยพิธีกรชั่วโมงละสามร้อยนะเนี่ย
อ่า อ่าอ่า
เพื่อน love
มึงสิเรียนท่านอยู่บ่เขา
เนี่ยครับ ไอ้ประหลัดดุลนะครับ จากสมสะอาดนะครับประหลัดดุลนะครับ
ครับผม ครับ
เรียนท่านอยู่บ่ขึ้นว่า
ท่านอยู่เฮ้ย
เออ
ท่าน
เออเหมือนเดิมเหมือนเดิม
เรียนท่าน ใกล้
ก็คือต้องมา
อายุไม่ใช่ อายุเป็นเพียงตัวเลข
เถิงขึ้นมาเรียนท่านก็อยู่ใกล้กูเรียนมาท่านกูอยู่ไกล
เอาเจ้าเป็นกำบังเพื่อน เดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปดูที่ฐานกันนะฮะ
บ่แล้วกูกูอยู่ไกลอยู่แล้ว
ก็คือทีม
โอ้โห ยังยังยังคงไว้ซึ่งคงมีธงฮะ
ก็คือวันนี้ไม่ได้ตั้งใจมาก็คือผมขายของเสร็จแล้วก็ได้มานะฮะที่จริงก็ว่าจะโทรหาพี่โด่งอยู่นะฮะ
อ่า ฮะ
ตอนนี้ทีมเราก็มีหลวงพี่กาโตะด้วยนะ
อ่า มีหลวงพี่ด้วยไปไปไปเรารีบเดินเถอะ
คุณมี มีอะไรน้ำมะตูมเติมไหมเนี่ย
มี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 ไปเติมหน้า
เพื่อนนะครับ ช่างแอดนะครับ ช่างแอดทีมงานศิษย์วัดป่านะยังอยู่ครับ
ยังอยู่ครบเหมือนเดิมไหมเนี่ย ยังมีไหม
ยังอยู่ครับยังอยู่ครับนี่ก็คือศิษย์วัดป่านะครับโนเนมนะครับศิษย์วัดป่านะครับที่
ไหนไหนไหนขอสัมภาษณ์ทีมงานเดิมนะยังมีไหม นี่นี่นี่หน้าหน้าตาคุณนะเนี่ย
นี่นี่ท่านวิศวะนะครับที่
ครับ
อาจารย์อาจารย์เก่งนะฮะนะครับนี่สุดหล่อนะครับดรัมเมเยอร์มือหนึ่งนะครับ
อ่า ยังอยู่ยังอยู่ครับยังอยู่โอ้โห
อาจารย์เอ็กซ์ครับ แกะแกะ
เหมือนเดิมครับ
ควงควง
ลายต่างๆ เนี่ย
ครับ
โยนครั้งเดียวนะวิ่งกันกระจายเลยนะฮะ
วันวันนี้มาจุดบั้งไฟครับ
มาจุดบั้งไฟนะครับ
นั่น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 
นี่ก็คือพี่ปอนะครับ นี่คือวิศวะเหมือนกันนะ
โอ้ยังอยู่ยังอยู่ครับ
และนี่ครับเสื้อแดงครับ ช่างแอดครับ
ช่างแอร์ยังอยู่นะยังอยู่ครับเหมือนเดิมฮะ
นี่นี่หัวหน้างานนะฮะยังอยู่เหมือนเดิมนะ
โอ้ ยังมีชีวิตอยู่
ครับเท่าไหร่นะฮะราคาคุยเท่าไหร่นะฮะ
รับประกันขึ้น
ระระวังเหล็กครับระวังเหล็กแทง ระวังเหล็กนะฮะดูการทำนะฮะ
ไปอีกไปอีกนั่นนะพี่เก๋พี่เก๋ช่างเก๋ช่างเก๋
เก๋นะครับพี่เก๋นะครับอาจารย์เก๋นี
ช่างเก๋ยังอยู่นะครับเหมือนเดิมครับเห่มือนเดิม
หัวหน้าใหญ่นะฮะ อันนี้คือหลวงพี่กาโตะนะฮะ
โอ้มาเอง
มานะฮะระวังระวังเหล็กนะครับหลวงพี่ หลวงพี่นะฮะ เราไม่ต้องกลัวอะไรเรากลัวหลวงพี่จะชน
โนเนมศิษย์วัดป่านะครับผม แล้วก็ค่ายอะไรฮะเนี่ย
รุ่นสองสี่ครับรุ่นสองสี่
รุ่นสองสี่อ๋อ
รุ่นสองห้าสองสี่ครับ
อ๋อ
คือเป็นพี่ๆนะฮะ
เดี๋ยวต้องถอยมาไหม
เนี่ยนะ
แล้วก็ดูเป็น
ต้องไปเลี้ยงพนันเนอร์
เป็น ปณิธานนะครับ ทีมงานยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ
นี่คือดรัมเมเยอร์มือหนึ่งนะฮะ
ครับผม
นี่เพื่อนผมนะฮะ
ไอ้ทรง
ไม่เลิกเล่นใช่ไหมเนี่ย
ไม่เลย
อ๋อ
ดูจากทรงผมแล้วยุคเก้าศูนย์น่ะ
คุณดูเนี่ยหน้าหน้าหน้าเขากับหน้าผมเนี่ยโอ้โห
อ่า
ทรงผมเขายุคเก้าศูนย์น่ะเหมือนไอ้พี่เต๋าอ่ะ
ผมไม่ถ่ายคู่มัน เออ ถ่ายเขาเนี่ยถ่ายเขานี่ผมตายเลยนะเนี่ย มันฆ่าตัวเองเลยเนี่ย
ครับผมเหมือนเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมวัยรุ่นยุคเก้าสิบ
การการ การเวลาเนี่ยโอ้ยคุณจะใช้คำว่าวัยรุ่นนะอ๋อ
วัยรุ่นยุคเก้าสิบฮะในช่วงนี้
การเวลาก็ไม่เคยทำอะไรให้เขา
ครับผม
หายไปได้เลย
ทำอะไรเขาไม่ได้
พอดีไม่ไม่ค่อยมีอันจะกิน ก็เลยหุ่นยังดี
ก็เลยผอมยังอยู่
ก็เลยผอมนะครับ
ไปไปไปถ่ายเอาพวกเก่งเนี่ยวันนี้ไปถ่าย
เป็นหลักสูตร
เออ
โอ้ยเนี่ยพี่อูธนทรอยู่ไหนฮะเดี๋ยว
อยู่อยู่
อูธนทรนะฮะเดี๋ยวพี่อูอยู่ไหน
อยู่ไหนฮะอยู่ไหนฮะ
อยู่ไหนไม่รู้
มองไม่เห็นฮะ
มองไม่เห็นแล้วโอ้นี่ไงครับเจอแล้วครับพี่อูธนทรนะฮะหลังจากที่เอาร้องเพลง หัวใจกระดา
ก็เดิน
ษเบาๆก็ขาดอะไรนะครับ
มันอูธนทรไหมนี่
ระวังครับระวัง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 เดี๋ยวทิ่มตาครับพี่อู
แย่หน่อยตานะครับ
ใหญ่เลยตานะ ระวังแง่เลย ระวังนะ
ราคาคุยว่ายังไง
มานะค่าคุยยังไงครับเสียปอน
พันสอง
พันสองหมายถึงลงเงินระวังพี่อูระวัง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  นะครับก็เป็นทีมงานของโรงเรียนนะครับรุ่นสองสี่นะครับตอนม สี่เนี่ยผมมานอนกับทีมงานกับไอ้เสื้อเขียวนะครับ
อืม
ที่จริงวันนี้ได้เสื้อเขียวนะครับแต่ว่าไม่ได้เอาเสื้อมาเมื่อวานนี้ก็
อืม อืม
จุดจุดทั้งเลย ก็หลวงพี่กาโตนะครับนมัสการหลวงพี่นะหลังจากที่เจอกระแสเป็นยังไงบ้างครับหลวงพี่ฮะ
พี่กาโตจูดวะ
นิ่ง
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
แล้วแล้วก็หมอปลายังคุยกันไหมฮะ
คุยแล้วกับวิศวะ คุยกับวิศวะแล้ว
เออ อันนี้เอาพระใส่ด้วยไหมฮะหลวงพี่ฮะ
ไม่ไม่ครับไม่ไม่ นี่ผมจีวรไม่คุยกับวิศวะรอสื่อก่อนนะวิศวะก็ขี่มาด้วยกัน
อ๋อแล้วครับได้ครับหลวงพี่ครับนิมนต์ครับหลวงพี่ครับเดินนี่ๆนะหลวงพี่ อ๋อแล้วนะฮะก็คือ ไม่ได้ตั้งใจเจอกันนะ ตอนนี้เขาจะเทแล้วนะฮะ
ไปฮะ
แล้วเดี๋ยวเราไปอยู่บังเกอร์เลยแล้วเพื่อนผมอยู่ไหนเนี่ยคุณระพีวันเนี่ย
เห็นอาจารย์เชไหม คุณเห็นอาจารย์เชไหม เห็นอาจารย์เชแวบๆไหม
เอาหนีดิ
คนนี้ไหม
นี่ก็เป็นไม้ที่เขาจุดนะฮะ
ไป
ไปไปไปเพื่อความบักครับเพราะบังนี้เขาบอกว่าจะแตกแต่ผมคิดว่าไม่แตกหรอก
ฮะ
เดี๋ยวเพื่อนกูอยู่ไหนมาดีอูอยู่ไหนเนี่ยโอ้อ้าวอูอยู่นี่
ไปเลยไปเลยไปฮะ คุณเพชร
มานี่มาเนี่ย